สวัสดีครับพี่น้อง เจอกันอีกแล้วนะครับผมครับผมนายเลิศ Channel ครับวันนี้มาเบิ่งหญ้าแพงโกล่าอัดก้อนนะครับสวนพ่อมาแม่เพ็ญ นี่นะครับ รถเพิ่นอัดอยู่ครับบ่น่าเลี้ยว บอกคูโบต้า นะครับ หญ้างามๆเลยครับฟังพูด
ย่างไปอยู่เป็นหมวก
อืม ก็สิได้ประมาณไร่ละสี่สามสิบก้อน ก็สิบ่ได้อยู่บ่ร้อยยี่สิบ
ทั้งเบิดนี่ได้อีดอกว่าร้อยห้าสิบหกสิบ
ก้อน บ่
อย่างหน่อย ทั้งให้ รอที่ตัวนี้
นะครับบอกประมาณนี้ล่ะ แน่นๆไปเลย แน่นมาแล้วพ่ออู้ หนักอยู่นี่
นักแล้ว
แน่นๆเลยครับบอกคูโบต้านี่ งามๆเลย นี่แหละครับ แห้งว่ามันแห้งคัก ไว้แนวอื่นอีกครับนี่ นิ่มเลย
กัดเป็นอาทิตย์เนาะ
นะครับจะพายางให้เบิ่งจักหน่อย พิกัดสวนกับอยู่บ้านหนองคำตำบลภูเขาทองอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับ พิกัดสวนเฮา ในเนื้อที่ตัวนี้ก็ประมาณเจ็ดไร่ครับจนถึงนู่นหม่องเพิ่นไถ ปลูกอ้อยพุ่นครับ ขาวๆพุ่น นี่นะครับ ตอนนี้หญ้าแพงโกล่า ของสวนพ่อมาแม่เพ็ญกับพ่อมีแบ่งปันอยู่ด้วยครับหญ้าแห้งครับ ส่วนหญ้าที่เป็นท่อนพันธุ์กะ มีอยู่ครับผมครับ เป็นท่อนพันธุ์ได้ ผู้ใดสนใจ หลังจากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วผู้ใดสนใจอยากปลูกหญ้า ก็โทรมาสอบถามได้เด้อครับเด้อ นี่แหละครับ นี่แหละครับพอหุ่นเขียวๆหุ่นครับ ข้างๆมันก็ปลูกไว้ให้ก่อนแล้วครับคือปีกายนี่ อืม ครับ อืม ข้างๆเป็นสวนยางพารา อยู่กลางไร่นะครับพี่น้องครับนี่ สวนหญ้าแพงโกล่ามันประมาณ อยู่หมองลุ่มหมองหยังได้ครับนี่ครับอยู่โน่นไฮ บ้านผมก็เอิ้นโน่นไฮเนาะ ข้างๆปลูกไว้เบิด ที่สวนก็ใส่ระบบโซลาร์เซลล์ครับ โซลาร์เซลล์ ในพื้นที่เจ็ดไร่ ขนาดปั๊มกะ แรงเครื่องครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ ทั้งสองฝั่งนะครับฝั่งนี้ก็มีปั๊มเหมือนกัน แบ่งจ่ายทีละ โซนบนอันนี้โซนล่าง ครับ นี่ ท่อนพันธุ์ก็มีนะครับพี่น้องครับมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับเบิ่งรับชมกัน เพราะว่าบ่ได้อัปเดตโดนแล้วนะครับ มาได้อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งโดนแล้ว นี่แหละครับ หลังจากตัดแล้วมันก็เขียวขึ้นเลยครับนี่ มาแต่มีน้ำ ให้ตัดเบิดปีครับพี่น้อง ปลูกหญ้าแพงโกล่า เปลี่ยนนาข้าวมาเป็นนาหญ้า <coughs> นี่ครับ ฟังพุ่นเขียวแล้วครับ อืม ผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้เด้อครับเด้อ แล้วผมจะ ขึ้นเบอร์โทรให้ด้านล่างคลิป วันนี้ผมมีอย่างไรครับพี่น้องครับอัปเดตหญ้า แพงโกล่าก้อน นะครับเนาะ หญ้าแพงโกล่าก้อนนี่ครับ หญ้างามๆเลย นี่ครับ จ้างเพิ่นอัด บ่ทันแล้วอยู่ครับ จะได้กระฝายนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องนายเลิศ Channel ได้ด้วยครับ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไปส่ำนี้นะครับสวัสดีครับ
เขาเต็มติดตรงนี้